วันนี้เราจะมาแกะกล่องพิมรี่พายกันดูนะคะ เราสั่งออเดอร์มา1ออเดอร์ ค่าส่ง111 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามัน ถ้าเกิดเราสั่งเยอะๆอ่ะบูมคิดว่ามันคุ้มกับค่าส่งนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราสั่งน้อยบางทีก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าจัดส่ง111 บาท กันกระแทกบับเบิ้ลอย่างดี กันกระแทก1ชั้นแล้วก็กันกระแทกชั้นที่2แล้วก็มี กันกระแทกอีกรอบชั้นหนึ่ง กันกระแทกเยอะมากดีมากเลย อันนี้บุมสั่งอะไรไปบ้างเอ่ย <laughs> จะมีตะเกียบ2คู่ วางไว้ข้างล่างนะ แล้วก็มี Snail White Cream Glow Eye Cream ที่บุมสั่งไป เอาไว้ข้างล่างนะ อันนี้ Acne Spray Body Acne Spray สำหรับผิวที่เป็นสิว มีอันต้าแม็กสำหรับใช้โรลออนดับกลิ่นกาย เป็นศรีจันทร์ Super Coverage Foundation อันนี้ให้คุณแม่ เห็นพี่พิมพ์รีวิวว่าดีมาก แล้วก็เป็น All About Clean Clinic ค่ะ เป็นลิปมันของคลินิก ขนาด3 กรัม ใช้ทาก่อนนอน แล้วก็เป็น ไฮยาลูรอน3 เท่าของ SOS จากญี่ปุ่น เห็นเขารีวิวว่าใช้ดีก็เลยสั่งมาลองดู แล้วก็ ขนมบิสกิต ผสมครีมรสนม เห็นพี่พิมพ์รีวิวว่าอร่อยก็เลยสั่งมาทานลองทานดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ สั่งมา3กระปุก2รส แล้วก็มี ก๋วยจั๊บยวนตามแม่อีพิมพ์1กล่อง เดี๋ยวเราลองกินดู แล้วก็มี วิตามินซีซุปน้ำสตรอเบอรี่ อีก2ขวดจ้า แมส แมส KF 94 สีขาว2สีดำ2รู้สึกจะตกอันละ8 บาทมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะที่พี่พิมขายก็เห็นว่าถูกดีก็เลยสั่ง เพราะว่าช่วงนี้จะต้องมีเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นหมอน เหมือนฮิลตัน รู้สึกอันนี้ละ200 กว่าบาท จ้ะทั้งหมดก็เป็นหมดแล้ว ทั้งหมดก็จะเป็น1 ชิ้น
2 ชิ้น 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ก็ทั้งหมด 21 ชิ้น ค่าจัดส่ง 111 บาท ก็ บุมคิดว่าคุ้มนะคะสำหรับใครที่แบบ จะสั่งของเยอะๆทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องสิ้นเปลือง แล้วก็สั่งทีเดียวก็คือสั่ง ให้คุ้มใช้ให้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในค่าส่ง111 บาทกับหลายๆอย่างที่ราคาถือว่าถูกบุมคิดว่าโอเคนะคะ ถ้าเกิดยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ แต่ก็ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลนะไม่บังคับไม่ชักชวนไม่ชักชวนไม่ว่ากันเนาะลองดูนะคะ